สวัสดีจ้าทุกคน ได้เวลาเฮ็ดกับข้าวแล้วจ้า เฮ็ดเสร็จแล้ว พี่นุ่นเฮ็ดเสร็จแล้วจ้า มื้อนี้ผัดกุ้งใส่ไก่แล้วก็ใส่พริกเนาะจ้ะ พริกใหญ่ ถั่ว ถั่วลันเตา ข้าวโพด พ่อใหญ่เลามักกินจ้ะ พี่นุ่นเฮ็ดให้เลากินเลามัก มื้อนี้วันศุกร์เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวก่อนพี่น้อง โอ้ย สิตั้งกล้อง นี่ก็สิเทเลยจ้า เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคน สีสันน่ากินมาก พี่นุ่นลืมใส่ถั่วงอก พวกเนี้ยเตรียมถั่วงอกไว้ บ่ได้ใส่แหม จะมันลืม อันนี้ก็ข้าวผัดจ้ะ ผัดข้าวใส่ไข่ เลาบ่มักไอ้ข้าวสวยธรรมดาแหม พ่อใหญ่พี่นุ่นน่ะ อยากกินเป็นข้าวผัดว่าซั่น ก็เลยจัดให้เลยจ้ะ หอมหุยๆเลย มาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ก็ได้กินอยู่เด้ อาหารไทยก็ได้เฮ็ดกิน ได้กินอยู่จ้า เฮ็ดกินก็ได้กิน สลับกันไปเนาะจ้ะ อาหารไทย อาหารฝรั่ง สลับกันไป อาหารไทย อาหารฝรั่ง ได้แล้วจ้ะพี่น้อง โอเคจ้า พี่นุ่นก็สิจัดข้าวให้พ่อใหญ่กินก่อน มันสิบ่สะดวกเนาะจ้ะ ถ้าสิถ่ายวิดีโอให้เบิ่งก็ได้ ตักเอา ประหยัดถ้วย <laughs> เฮ็ดใส่หม้อ ตักกินเอง <laughs> คักบ่ ประหยัดถ้วยชามตั๊วพี่น้องเอ้ย ประหยัดถ้วยชามตัว ก็เอาข้าวเตรียมข้าวก่อนนะคะ โอเคจ้า เจ้าสิเฮ็ดให้เราเรียบร้อยก่อนเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้จ้า สวัสดีจ้า